ครับนี่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลองถอยหลังดูนะครับ ถอยหลังก็เข้าเกียร์ R นะครับ เกียร์ R ตัวนี้เป็นถอยหลังนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเบรกนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกนะครับ ก็กดเบรกก็จะไม่ทำงานนะครับ
ยกขึ้นให้หน่อยค่ะ
นี่นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ R นะ ถ้าเราไม่ใส่เกียร์ R แล้วก็เป็นเดินหน้า ถ้าใส่เกียร์ R
ช่างทองยกขึ้นกว่านี้ได้ไหมคะ โอเค
ถ้าใส่เกียร์ R ก็จะเป็นถอยนะครับ ตัวนี้ก็จะเขียนให้นะครับ ตัวนี้เป็นถอย ตัวนี้เป็นเบรกนะครับ เป็นเบรก ตัวนี้เป็นเปิดสวิตช์ on นะครับ สวิตช์ on ส่วนปลั๊กนี่ก็ถ้าเอาไปแล้วก็ให้เสียบนะครับ เสียบแล้วถ้าพัดลมทำงานนะครับ มีไฟออกนะครับ ไฟชุดนี้นะครับ จะเป็นไฟ 48 นะครับ ถ้ามีไฟออกนะครับ ก็คือใช้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ B บวกนะครับ เข้ากล่อง
มีสองหลอดนะคะ
ส่วนตัวนี้ก็เป็น IG นะครับ IG นะครับ IG เข้ากล่องเหมือนกันนะครับ เป็นเส้นเล็กนะ ก็จะอธิบายง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็คือ ตัวนี้คือ B บวกใหญ่นะครับ เข้าแต่ละกล่องนะครับ ส่วนตัวนี้คือ B บวกเล็กนะครับ IG นั่นเองนะครับ IG แบบสวิตช์นะ สีเหลืองนะครับ สีเหลืองเข้ากล่องใครกล่องมันเหมือนกันนะครับ แล้วก็สีดำ สีดำก็คือลบนะครับ ลบก็จะเป็นเส้นสีเขียวๆต่างๆ เยอะๆเนี่ยนะครับ เป็นขั้วลบนะครับ
ตัวนี้คือกล่องเดิมนะคะ
กล่องเดิมครับ
กล่องเดิมเสียสองกล่องนี้นะคะ
ส่วนไฟในตัวเนี้ยมันจะมีแยก 48 12 นะครับ สีน้ำเงินเนี่ยจะเป็น 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์นะ ถ้าเปิดสวิตช์แล้วจะมี 12 โวลต์มานะครับเนี่ยนะ หลอดนี้ 24 โวลต์นะครับ 12 โวลต์นะครับ ถ้ามาตรงนี้จะเป็น 48 นะครับ 48 นะตรงนี้นะครับ เป็น 48 ถ้าอยู่ที่ปลั๊กตรงนี้นะครับ เป็นปลั๊ก on สวิตช์นะครับ ถ้าปิดปุ๊บทุกอย่างจะไม่มาแล้ว จะไม่มีมาแล้ว นี่นะครับ ตัวนี้จะไม่มีมาแล้ว ถ้าเปิดจะมา นี่นะครับ โอเคนะ
ตัวนี้คือเอาไปเสียบที่ตัวรถนะคะ ถ้าใช้ได้ก็ใช้ตัวนี้ได้เลย แต่ถ้าตัวนี้เสียบแล้วใช้ไม่ได้ให้ใช้สวิตช์ตัวนี้ได้
ให้ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ต่อ
เนาะเรามีสำรองไว้ให้นะคะ
สำรองไว้ให้นะครับ
FC เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเข้าได้กับตัวรถ FC เนาะกับเจ้าของล้อนี้นะคะ
ใช่
ช่างทองก็
ส่วนปลั๊กตัวนี้เป็นปลั๊กเดิมก็ใช้น่าจะใช้ไฟกับรถนะครับ
แก้ปัญหาไปให้ได้เลย
ถ้าตัวไหนเป็นอุปกรณ์ 12 มันก็จะใช้เส้นสีแดงนี่นะครับ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์เส้นสีแดงนี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าตัวไหนเป็นอุปกรณ์ 48 ก็จะใช้เส้นด้านบนนะครับ เส้นด้านบนก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ส่วนสีเขียวก็เป็นลบนะครับ
48
เป็นขั้วลบนะครับ ก็จำตามที่ mark ไว้นะครับแดง 12 โวลต์นะครับ ตัวน้ำเงิน 48 นะครับ ตัวนี้เป็นไฟที่เปิดสวิตช์มาเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่เปิดก็จะไม่มานะครับ เดี๋ยวจิ้มดูกัน นี่นะครับ ถ้าสวิตช์ตัวนี้ปิด ก็จะไม่มา ถ้าเปิดนะครับ
พัดลมมันก็จะติดนะคะ ถ้าเปิดนะ เดี๋ยวช่างทองปิดให้ดูก่อนค่ะ ตอนนี้ปิดหรือเปิดคะ ปิด เดี๋ยวดูก่อนนะคะ นี่นะคะ พัดลม เปิดค่ะ พัดลมก็มานะคะ พอพัดลมมาเราก็จะได้ใช้งานรถได้นะคะ ต้องยังไงก็คือต้องต่อตรงนี้ก่อนนะคะ
ครับผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสวิตช์ on นะครับ
ส่วนยึดสายไฟนี้ต้องต่อที่หลังสายมอเตอร์ไว้
แต่ หลักๆเลยนะครับ อันดับหนึ่ง ขั้นตอนที่ได้ไปนะครับ อันดับหนึ่งคือต่อสายมอเตอร์ก่อนนะครับ ขั้นตอนนะครับ ส่วนตัวนี้คือ สายที่บอกนะครับ บอกของกล่อง controller ตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวจะให้แผ่นนี้ไปด้วยเนาะ
ใช่ หนึ่งนะครับ ก็คือต่อสายมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวจะเขียน1 2 3ไล่ step ให้นะครับ
โอเค ช่างทองแป๊บนึงค่ะ มีเสียง
ครับก็ถ้าได้ไปแล้วก็อันดับหนึ่งต่อสายมอเตอร์บวก Hall sensor นะครับ2สายคันเร่งนะ3ก็ต่อแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็4ก็เลือกทิศทางหมุนนะครับ สายขาวๆเล็กๆนี่นะครับ ปลั๊กเดี่ยวนะครับ เลือกทั้ง2กล่องเลยนะครับ ให้ไปทิศทางเดียวกันนะครับ พอเลือกทิศทางเสร็จนะครับ ก็ให้ ลองบิดคันเร่งได้เลยนะครับ แล้วก็5ก็ ให้ต่อเบรกต่อสวิตช์เบรกต่อไมค์ได้นะครับ สายไมค์ก็นี่นะครับ เส้นสีน้ำเงินนี่นะครับเส้นสีเขียวนะครับ นี่นะครับ เขียวนะ เลือกต่อเส้นไหนเส้นหนึ่งได้นะครับ ไมค์เรามีเรือนเดียวนะ แต่ถ้าของใครมี one line นะครับ one line เป็นหน้าปัดที่มี one line นะครับ ก็ใช้ one line ได้นะครับ one line เส้นสีม่วงนี่นะครับ เป็นหน้าปัดตัว one line จะบอกละเอียดนะครับ แต่ว่าถ้าเราเป็นดิจิตอลธรรมดาก็ต่อสายสีเขียวนี่นะครับ โอเค ก็เวลาเปิดสวิตช์นะครับ ไปเสียบปลั๊กเนี่ยนะ
พัดลมจะต้องใช้ได้เนาะ
พัดลมจะหมุนนะครับ พัดลมจะหมุนนะ แล้วจะมีไฟ 12 ออกมา 48 ออกมานะครับ แล้วก็ขั้วลบนะ ตัวนี้ไปใช้นะครับ ถ้าเป็นไฟเลี้ยวระบบ 12 มันก็จะเอาเมน 12 ตรงนี้เลยครับ ไปใช้นะ ถ้าระบบไฟในรถเราเป็น 48 มันก็จะเอาเมนตัวนี้นะครับ ไปรอนะ ไปรอที่ขั้วจ่ายสวิตช์ต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็มาลองได้เลยนี่นะครับ ตัวนี้เราอยู่ในเกียร์ R อยู่นะครับ
ถอยหลังอยู่เนาะ
เกียร์ R
ยกขึ้นหน่อยค่ะ ทั้งสองมือเลยค่ะ
ปิดเกียร์ R นะ เรา
อ๋อ
เดินหน้าอย่างนี้นะครับ
นี่คือเดินหน้านะคะ ถ้าเราอยากเบรก
เบรก stop นะครับ แล้วก็ตามเบรกเหยียบเบรกนะครับเนี่ย
เหยียบเบรกคันเร่งยังเร่งอยู่นะปล่อยเบรก
เราปลดเบรกนะครับคันเร่งต่อนะ แต่ถ้าไปใช้ทางที่ดีก็คือผ่อนคันเร่งเหยียบเบรกอย่างเงี้ยนะครับ
นะคะต้องเป็น step นี้นะ
เขาก็จะไม่ไปแล้วนะ
แต่คือนี่ทำคลิปให้ดูเป็นการทดลองนะคะ ก่อนส่งงานนะ
ถ้าปลดเบรกก็ไปได้อยากถอย ถอยก็เกียร์ R ถอยถ้ามีสัญญาณถอยก็จะมีเสียงดังด้วยนะ
ตีดตีดตีดนะคะ เหมือนที่เคยได้ยินรถไฟฟ้า
โอเค แบบ นี้เลยนะครับ
โอเคค่ะ ทุกสายจะมี ตัวหนังสือบอกทุกเส้นเลยนะคะ ว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนนะ อย่าต่อสลับหรือต่อผิดนะคะ ดูคลิปให้เข้าใจแล้วก็ต่อตามในคลิป แต่ว่า เจ้าของล้อนี้นะคะ ก็ทำเองมาตลอดนะคะซึ่งเจ้าของบอกว่าต่อได้นะคะ ไม่มีปัญหาที่เมียช่างทำคลิปนี้เพื่อเป็นวิทยาทานนะคะ กับ FC ที่มีวงจรแบบนี้ มีล้อแบบนี้นะคะ ดูคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ล้อ2ล้อนี้แล้วก็กล่องควบคุมกล่องนี้จะมีอยู่ทั้งหมด4คลิปนะคะ ทุกคนไปเลือกดูได้เลยนะคะ คลิปจะแบ่งแยกของวิธีการต่อที่คล้ายๆกันหมดนะคะ แต่ว่าอยากทำไว้เยอะๆ เพราะว่าบางท่านอาจจะไม่เห็นคลิปนี้แต่เห็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะนี่ค่ะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ อาจจะไม่สำคัญหรือว่า ท่านยังไม่ได้ซ่อมจุดนี้ท่านก็อาจจะมองว่าไม่สำคัญ แต่คนที่กำลังหาข้อมูลตรงนี้อยู่ถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากแชร์นะคะ ไปเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานเนาะเพราะว่าเราตั้งใจทำคลิปมาเพื่อ FC ทุกๆคนนะคะ อยากให้ทุกคนต่อได้ต่อเป็นนะคะ ระบบ รถไฟฟ้าต้องต่อให้ครบ เริ่มตั้งแต่จุดที่1เหมือนที่ช่างทองบอกนะคะ อย่าต่อ5ต่อ4ก่อนนะคะ ต้องเริ่มที่1ก่อน1 2 3 4 5นะคะ ต้องไปแบบนี้นะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่อีกคลิปหนึ่งนะคะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างทองด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ